อีกหนึ่งผลงานเพลงในช่วงนี้ ก่อนที่สินำเสนอข่าวสู่พี่น้องฟัง ข่าวข่าวเรื่องราวที่น่าสนใจผ่านทางรายการของเฮากับฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ฮิวมิกฮิวมิกตรากุ้งนาง สูตรเข้มข้น เป็นไฮเป็นสวนเป็นหน้า ใส่เดเมิดกับฮิวมิกตรากุ้งนาง ผลิตภัณฑ์ใหม่จากทางสถานีครับส่วนข่าวมื้อนี้นะครับเรื่องราวข่าวข่าวที่น่าสนใจก็เตรียมพร้อมไว้แล้วละสินำเสนอสู่พี่น้องฟัง ส่วนสิเป็นข่าวใดแน่นะครับก็อดจะรอรับฟังกันหลังจากจบรอสายใจสั่งมาแนะนำมาจากแม่เฒ่าบ้านห้วยโจดพี่น้องตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับ เปิดป้องเอี่ยมนะครับเบิ่งฟ้าเบิ่งฝน ฟ้าจืนฝนอยู่ในขณะนี้ วันนี้นะครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยมีฝนตกหนักครับ เดินทางกันให้มาระมัดอ่าตบปากเดินทางกันให้เรามาระวังน้ำพร้อม มีข่าวสุดสลดนะครับเรื่องราวของคนเฮา ถ้าว่าเมาเราแล้วก็ อย่าขี่รถเราไปหันไปนี่เถอะเนาะ ในข่าวเพิ่งก็ว่าเมาเราละนะครับ เสียชีวิตด้วยการขับรถจักรยานยนต์ตกลงไปในน้ำครับขับรถมอเตอร์ไซค์ตกลงไปในน้ำ เห็นเพิ่นเว้ากันถ้าเว้าเรื่องคนงามความดีบ่มีผู้ใดลืน แต่ว่าถ้าเมามากก็อย่าไหลอย่าเลาะ แม่นบ่พี่น้องครับเตือนกันเตือนกัน ยุคหลังๆมา ได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับกรณีที่รถหลุดโค้งแน่ รถตกคู่ข้องน้องบึงต่างๆแน่ เป็นห่วงเป็นใยกันครับจึงได้เอาเรื่องนี้มาฝากเนาะจบเพลงนี้เอาข่าวมาฝากกันครับจากการนำเสนอโดยพาวทอตรากุ้งนางทองคำทองเพโรดครับบัวใหญ่หลังคาเหล็ก เอส บี Steel Center อำเภอแก้งสนามนางชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพแมนมณีวัน ดวงธรรมค้าเหล็กฮิวมิกสูตรใหม่ตรากุ้งนางสูตรเข้มข้น ผู้เบิ่งแย่งรายการเฮาครับ